ทำงานเกี่ยวกับอะไรครับเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับเกี่ยวกับงานที่ทำ
ก็ทำงานเกี่ยวกับสายงานตัดต่อวิดีโอครับ
เกี่ยวกับตัดต่อวิดีโอใช่ไหมครับเคยมีประสบการณ์การเรียนออนไลน์บ้างไหมครับ
ใช่ครับ อืมส่วนใหญ่ก็จะศึกษาตามพวก YouTube อะไรพวกนี้ครับผม
อืมมีปัจจัยอะไรบ้างครับที่ใช้ในการตัดสินใจเลือกคอร์สเรียนนะครับ
ก็สิ่งที่ดูนะครับก็คือดูหัวข้อนะครับว่ามันตรงกับที่เราอยากจะศึกษาไหมหรือว่าแบบความชอบของเราว่าแบบเออเราสนใจเรื่องนี้เราก็เรียนเรื่องนี้อะไรอย่างนี้ครับ
อืม เกมนี้เรียกว่า Two Truth and a Lie เทคนิคเกมนี้ง่ายๆนะครับขอให้ทุกคนเตรียมมาไว้สามเรื่องในสามเรื่องขอเรื่องจริงสองเรื่องแล้วก็เรื่องโกหกหนึ่งเรื่องแต่เดี๋ยวให้เวลาทุกคนคิดไอเดียกันนิดนึงครับว่าอยากจะเล่าเรื่องอะไรของตัวเองทีนี้เดี๋ยวผมจะเริ่มเล่นก่อนเพื่อที่จะได้เล่นให้ดูว่ามันเล่นยังไงโดยเดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องของผมสามเรื่องซึ่งมันจะมีเรื่องโกหกหนึ่งเรื่องผมอยากให้ทั้งสามท่านแชร์หน่อยครับว่าทั้งสามท่านคิดว่าเรื่องไหนของผมที่เป็นเรื่องโกหกเรื่องที่หนึ่งของผมก็คือผมเป็นโรคเกาต์โดยอาการเกาต์ของผมเนี่ยเกิดขึ้นจากการที่ผมกินถั่วเยอะมากเกินไปครับเพราะว่าพอผมกินถั่วเยอะมากเกินไปเนี่ยมันก็เลยทำให้ทุกวันเนี่ยผมไม่สามารถกินถั่วได้อีกเลยเรื่องที่สองนั่นก็คือผมซื้อรถ อี วี มาหนึ่งคันแล้วผมก็ติดดอยคือผมซื้อในราคาที่สูงมากเลยแต่ทุกวันนี้ราคามันลงมาต่ำมากเลยผมคือหนึ่งในคนที่ติดดอยเรื่องนั้นนะครับแล้วก็เรื่องที่สามผมเป็นคนที่ชอบกินของหวานมากเลยแต่ทุกวันนี้ไม่สามารถกินได้แล้วผมเริ่มมีปัญหาเรื่องระบบนะครับถ้ากินหวานมากเกินไปเนี่ยหัวใจผมมันจะแบบเต้นมีปัญหานิดนึงนี่คือสามเรื่องของผมผมอยากให้ทั้งสามท่านทายนิดนึงครับว่าเรื่องไหนที่เป็นเรื่องโกหกครับเริ่มจากไบร์ทก่อนได้เลยนะครับ
กินหวานครับ
ทำไมครับทำไมไบร์ทถึงคิดว่าเป็นเรื่องนั้น
เอ่อคิดว่าบางทีเราก็เลี่ยงความหวานไม่ได้
<laughs> แล้วไบร์ทเป็นคนชอบกินหวานไหมครับ
กินบ้างครับ
โอเคขอบคุณมากครับคนต่อมาครับนัท
นายคิดว่าเรื่องที่อาจารย์โกหกก็คือเรื่องที่หนึ่งค่ะที่เราเคยรู้มาโรคเกาต์อะค่ะ
ทำไม
ส่วนใหญ่แล้วมักจะเกิดจากการที่กินไก่มากเกินไปหรือประเภทสัตว์ปีกอะค่ะ
อืมโอ
คิดว่าถั่วไม่น่าใช่สาเหตุของการเป็นโรคเกาต์ค่ะ
้ อ่าโอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากอ่ะโอเคท่านสุดท้ายครับ
กินหวานครับ
ทำไมครับ
เอ่อผมชอบกินหวานครับ
<laughs> โอเคขอบคุณมากครับเฉลยนะครับอ่ามีคนถูกและคนถูกหนึ่งท่านครับก็คือคุณนัทครับอ่าใช่ครับผมมีปัญหาจากการกินไก่ครับผมปัจจุบันกินไก่ไม่ได้เลยถ้ากินไก่ปุ๊บเกาขึ้นแน่นอนเลยนี่คือเรื่องโกหกอีกสองเรื่องเป็นเรื่องจริงแน่นอนนะครับซื้อรถติดดอยอันนี้ติดดอยจริงๆครับ โอเคครับคุณทีเดี๋ยวรบกวนนิดนึงครับรบกวนคุณทีลองหาคอนเทนต์บน YouTube เพื่อที่จะเรียนรู้อะไรบางอย่างแบบที่คุณทีเคยทำเป็นปกติให้ดูหน่อยอ๋อแต่ผมลืมไปข้อนึงนะครับคุณทีครับ สิ่งที่เรากำลังวัดผลตอนนี้ สิ่งที่ผมกำลังสังเกตตอนนี้นะครับ เป็นการวัดผลเพื่อที่จะพัฒนา Product ให้ดีขึ้น ดังนั้นไม่เกี่ยวอะไรกับคุณทีนะครับ
Design Tutorial นี่ครับก็จะเป็น ยู เอ็กซ์ ยู ไอ Design Tutorial ก็ดูโอ้ยหน้าเว็บอันนี้สวยจัง อืม นี่ดูอวกาศ เพิ่งลงด้วยสองวัน นี่ครับจะเป็นอันนี้ขึ้น หน้าเว็บมาสวยๆ แล้วเวลาทำก็สิบเจ็ดนาที
อืม
Cursor Animation Figma อืมทำ Cursor สวยดี เนี่ยครับก็จะ ดูผลลัพธ์ก่อนแล้วก็มาดูในส่วนของการทำอะไรอย่างนี้มันทำยากหรือเปล่า
อืม
ส่วนตัวผมก็
อืมๆของทีเองอะครับของทีเอง
พอใจกับ เอ่อส่วนตัวผมก็พอใจในแบบอย่างนี้นะครับผม
อา
ที่มันแสดงมาแบบ แบบที่มันมีอะไรอย่างนี้แบบเท่ๆแบบหน้าเว็บอะไรอย่างนี้ครับ
อา
ใช่ผมชอบแบบอะไรแบบเท่ๆ
คุณทีสรุปให้หน่อยได้ไหมครับสามปัจจัยที่สำคัญที่สุดในการเลือกคอร์สของคุณทีคืออะไรครับที่คุณทีดูเป็นแบบ key สำคัญสำคัญเลย
อย่างแรกเลยครับก็คือ เลือกสิ่งที่เรา ต้องการจะเรียนครับ
อืม
แล้วก็สองเนี่ย ก็คืออย่าอย่าเพิ่งข้ามขั้นก็คือ
อืม
เรียนในสิ่งที่แบบมันเป็นพื้นฐานก่อนเป็นเบสก่อนเนาะ
อาครับ
อืมเราก็ค่อยแบบถ้าพื้นฐาน ได้แล้วแล้วเราค่อย
อืม
ไปทำไปทำอย่างอื่น
อาอืมอืมอืม
ใช่ครับ อืม